ครับสวัสดีครับวันนี้มาแจ้งข่าวนะฮะในส่วนของ iPhone 13 นะครับที่จะออกมาในปีนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่ามีสเปคอะไรที่น่าสนใจกันครับครับจะมีการปรับนะครับในส่วนของ Wi-Fi 6E นะฮะตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันการรบกวนของสัญญาณทำให้สัญญาณที่ส่งออกมาดีมากยิ่งขึ้นตัวนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่มาปรับปรุงนะครับในการใช้งานของ Wi-Fi ตัวที่2นะครับเขาบอกว่าจะมีการช่องต่อสัญญาณนะครับเป็นแบบ USB Type C แต่จะเป็นรุ่นท็อปแต่ตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นในส่วนของ Lightning เท่านั้นครับระบบป้องกันนะฮะจะใช้ Touch ID นะฮะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วตัวนี้นะครับสามารถทำได้2อย่างก็คือ Touch ID กับ Face ID แต่ตัว Touch ID ที่เขาคุยกันนะครับว่าจะมี2แบบนะครับก็คือสแกนที่หน้าจอหรือสแกนที่ปุ่มเปิดนะครับตอนนี้ต้องรอดูครับว่าจะทำแบบไหนนะครับเหมือน iPad Air 4 ไหมนะครับหรือจะเหมือนกับโทรศัพท์ทั่วไปที่สแกนที่หน้าจอครับในส่วนของหน้าจอนะครับจะปรับตัวกล้องที่บากอยู่ที่หน้าจอด้านบนนะครับให้เล็กลงเพื่อเพิ่มพื้นที่หน้าจอให้ใหญ่ขึ้นตัวนี้เป็นสิ่งที่ปรับนะครับจะได้มีขนาดที่เล็กลงนะครับผมว่าดีเลยนะครับจอจะได้อยู่ใหญ่ขึ้นนะครับครับในส่วนของหน้าจอจะใช้ refresh rate 120 Hz ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าในการใช้ 120 Hz เขาจะใช้สำหรับตัวประมวลผลภาพที่สูงนะครับแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในการใช้ภาพที่สูงก็คือจะปรับเป็น 60 Hz ให้นะครับอย่างเช่นเราดู Facebook ดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ต้องการความละเอียดสูงก็จะปรับเป็น 60 Hz นะครับเพื่อช่วยในการประหยัดแบตเตอรี่ดีจริงๆนะครับครับในส่วนของตัวโครงสร้างนะฮะก็จะเหมือนกับ iPhone 12 เลยจะมีทั้ง4รุ่นคือรุ่นมินินะฮะแล้วก็รุ่นธรรมดารุ่น Pro รุ่น Pro Max ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ iPhone 12 นะฮะเท่ากันเลยทั้งหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับครับในส่วนของการเปิดตัวนะครับก็แจ้งมานะครับก็จะเปิดเหมือนเดิมนะครับในเดือนกันยานะครับในปีนี้ก็รอดูครับว่าจะมีสเปคหลุดอะไรออกมาบ้างนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะถ้าใครยังไม่เอา iPhone 12 หรือรอนะครับแต่ก็รอนานนะ <laughs> ผมว่ารอนานเกินไปต้องเดือนอีกหลายเดือนเดือนที่9นะครับก็เหลืออีก8เดือนนะครับตอนนี้ก็ลองดูนะครับถ้ารอไม่ไหวก็ iPhone 12 ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปในส่วนของการลดราคาของ iPhone 12 11 มาให้นะครับในคราวหน้านะครับครับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมในช่องผมนะครับครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ